นะคะครูก็จะมาทบทวนนะคะ ที่เราจะใช้ในการสอบปลายภาคกันนะคะเรื่องแรก ทวนนะคะก็คือเรื่องของกล้องจุลทรรศน์นั่นเองเนาะเรามาดูอันแรกก่อนนะคะก็คือส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์เนาะอันแรกนะคะ เลย บริเวณตรงนี้ นะคะบริเวณตรงนี้ นะคะเราเรียกว่าเลนส์ใกล้ตา สำหรับหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังนะครูอาจจะไม่ได้เขียนให้ดูนะคะแต่เด็กๆเนี่ยน่าจะฟังกันทันเนาะถ้าสมมุติว่าฟังไม่ทัน ก็ให้พอสไว้แล้วก็กลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าเลนส์ใกล้ตา ก็จะเป็นเลนส์ที่มีกำลังขยายขนาด สิบเอ็กซ์ เนาะอ่ามีกำลัง มีกำลังขยาย สิบเอ็กซ์ ก็เอาไว้มองผ่านไปนี่แหละเนาะต่อไปบริเวณตรงนี้เราจะไล่ไปเลยเนาะบริเวณตรงนี้นะคะ ไปเนาะบริเวณตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าลำกล้อง ลำกล้อง อ๋อภาพมันอาจจะดีเลย์จากเสียงเล็กน้อยนะคะ อ่ะลำกล้องตรงนี้นะคะเราทำมันจะเป็นบริเวณที่มีส่วน ของ เลนส์ใกล้ตา และเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ ต่อไป นะคะ สักครู่นะคะมันดีเลย์เยอะพอสมควรต่อไป บริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้เราเรียกว่า แขน นะคะ เรียกว่าแขน <coughs> ใช้ในการจับเพื่อเคลื่อนย้ายนะคะ ใช้เวลาจับเพื่อเราจะเคลื่อนย้ายกล้องเนาะต่อไปบริเวณตรงนี้ นะคะ ไอ้เงินเงินตรงนี้เนาะตรงนี้เราเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุ มีหน้าที่ขยายภาพเนาะ ซึ่งจะมีกำลังขยายตั้งแต่ สี่เอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ สี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ นะคะ มีกำลังขยายค่อนข้างหลายกำลังขยายเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้กำลังขยายใด นะคะต่อไปบริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้ขีดลงมาอีกนิดนึงบริเวณตรงนี้นะคะเรียกว่าจานหมุน มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เพื่อ การเปลี่ยน กำลังขยาย ของเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ บริเวณเงินเงินตรงนี้นะคะ เงินเงินตรงนี้เราเรียกว่าที่หนีบสไลด์ หนีบสไลด์ก็มีหน้าที่ยึด สไลด์นะคะ ให้ติดกับแท่นวางวัตถุ นะคะ ถัดไป นะ ถัดไปก็คือ บริเวณตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยว ภาพมันดีเลย์ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ฟังไม่ทันนะคะ ใครที่ เอ่ออะไรไงนะคะ ก็สามารถวนเวียนอ่านเอ่อฟังดูได้นะคะ นะคะ ต่อไปก็คือบริเวณตรงนี้ นะคะ บริเวณ รอสักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้ เนาะ บริเวณตรงนี้นะคะก็คือ นี่เราเรียกว่าแท่นวางวัตถุ ใช้สำหรับวางสไลด์ เนาะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีรูเนาะ เพื่อให้แสงเนี่ยลอดขึ้นมาได้นะคะ โอเคเนาะ ต่อไป นะคะ ต่อไป ใกล้แล้วนะคะ ต่อไปก็คือบริเวณตรงนี้ นะคะ บริเวณตรงนี้ อันเล็กตรงนี้นะคะ ภาพมันดีเลยมากเลย คนต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ขึ้นเนาะ บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือปุ่มปรับ ละเอียด นะคะ อันเล็กคือปุ่มปรับภาพละเอียด มีหน้าที่ในการ เนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนอันใหญ่เนี่ยนะคะจะคือปุ่มปรับภาพหยาบ ปุ่มปรับภาพหยาบเนี่ยจะช่วยเลื่อนแท่นวางวัตถุให้ขึ้นลงนะคะเพื่อให้เรามองเห็น เพื่อเรามองเห็นวัตถุเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากเดิมเรามองไม่เห็นเนาะกลายเป็นว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุได้แล้วปุ่มปรับภาพละเอียดเนี่ยทำให้เราเนี่ยมองเห็นชัดเจนกว่าเดิมนะคะต่อไปนะคะก็คือตรงนี้ นะตรงที่มันจะเลื่อนเลื่อนได้ตรงนี้นะคะเราเรียกว่า iris diaphragm นะคะ iris iris diaphragm ทำหน้าที่ในการเปิดปิดรูรับแสง นะคะเปิดปิดรูรับแสงว่าแสงจ้ามากจ้าน้อยนะคะต่อไปบริเวณตรงนี้ฐานนะคะ ฐานก็มีหน้าที่รองรับส่วนต่างๆ ต่อไป ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะบริเวณตรงนี้ ขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้เพราะกล้องจุลทรรศน์ของเรา เนี่ยนะคะเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีแสงดังนั้นสิ่งนี้ ตรงนี้ นะคะ อ่ามันคือแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงมีหน้าที่ให้แสง เนาะและสุดท้ายนะคะก็คือ แสงเนี่ยมันออกมาจ้าๆเนาะตัวสุดท้ายนะคะจะทำหน้าที่รวม คอนเดนเซอร์จะทำหน้าที่รวมแสง แสงเนี่ยมันเป็นจุดจุดเดียวนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้ ได้แสงที่ดีขึ้นนะคะถัดไป เนาะถัดไปนะคะ ขั้นตอนการใช้กล้องจุลทรรศน์ ก่อนเราจะเสียบปลั๊ก ก่อนเราจะเปิดสวิตช์นะคะก่อนเสียบปลั๊กก่อนเปิดสวิตช์นะคะ ขั้นตอนแรก จะตรวจสอบก่อนว่าเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยมีกำลังขยายต่ำสุดไหมนะคะแท่นวางวัตถุเนี่ยอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดหรือเปล่า ความสว่างของหลอดไฟเนี่ยอยู่ในระดับต่ำสุดไหมนะคะจากนั้นเราจึงเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วเปิดไฟก็คือจากความสว่างของไฟต่ำสุดเนี่ยเราก็เพิ่มความสว่างของไฟขึ้นมา ร้อยแล้วเราก็นำสไลด์ที่เราเตรียมแล้วเนี่ยไปวางลงบนแท่นวางวัตถุ ตอนนี้เนี่ยพอเราวางลงไปปุ๊บนะคะเราจะต้อง อ่าแท่นวางวัตถุเนาะอันนี้คือสไลด์ของเรา อ่าสมมุติว่าวัตถุของเราคืออันนี้ แต่ตรงตำแหน่งของ กล้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ อ่ากล้องของเราอยู่ตรงนี้ เราก็จะต้องเลื่อนสไลด์อันนี้นะคะอ่าเราก็จะใช้ที่เลื่อนที่เลื่อนแท่นวางวัตถุนะคะ เลื่อนให้ ตำแหน่งของวัตถุเนี่ยตรงกับตำแหน่งของเลนส์ อ่าเมื่อตรงกันแล้ว เมื่อเรามองลงไปเราจะเห็นแต่เป็นภาพสีขาวเลยลูก เราจะมองเห็นเป็นแต่แสงสว่างเนาะ ดังนั้นเราก็จะหมุนปุ่มปรับภาพหยาบนะคะ หมุนขึ้นมา หมุนเยอะๆเลยนะคะ จนเราเนี่ยมองเห็นภาพวัตถุของเราเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น แต่มันยังไม่ชัดพอลูก คราวนี้เราก็ใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดให้เราเห็นชัดแบบชัดเจน นะคะ คราวนี้ชัดเจนแล้ว แต่มันยังเล็กค่ะ มันยังเล็กไป อยากให้มันใหญ่กว่าเดิม เราก็หมุนเปลี่ยนกำลังขยายของภาพ นะคะ เราก็เปลี่ยนกำลังขยายนะคะ โดยการเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุ เมื่อเราเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุปุ๊บ ภาพของเราจะกลับมาเบลออีกแล้วนะคะ เมื่อเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุปุ๊บ เราภาพของเรากลับมาเบลอทันที สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเราเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุ เราห้ามหมุนปุ่มปรับภาพหยาบ นะคะ เราห้าม หมุน ปรับภาพหยาบ เราหมุนได้แค่ปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้นนะคะ เมื่อเราหมุนหมุนไปภาพจะชัดเจนขึ้น จากนั้นโอ้ดูเสร็จแล้วสะใจสมใจ เก็บกล้อง ก็ทำกลับตามเดิมลูก เราก็หมุนจานหมุนให้เป็นเลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายต่ำสุด เลื่อนแท่นวางวัตถุตำแหน่งต่ำสุด นำสไลด์ออกจากแท่นวาง ปรับความสว่างของไฟให้ต่ำสุด ปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊ก แล้วก็ยกไปเก็บในที่ที่มันถูกต้อง เท่านี้เลยนะคะสำหรับการใช้กล้องจุลทรรศน์เนาะ คราวนี้เรามาดูลักษณะภาพที่เห็นจากกล้องจุลทรรศน์ ถ้าเราจำกันได้ในห้องเรียนเนี่ย เราทำการส่องนอหนู ใช่ไหมคะ ภาพที่ได้เป็นภาพกลับหัวและกลับซ้ายเป็นขวา คือเรายังไง คือเราได้นอหนู ในลักษณะที่เป็น แบบนี้มาแทน ถูกไหมคะ ดังนั้น เป็นภาพที่มีลักษณะ เป็นภาพกลับหัวเนาะจากหัวนอนหนูอยู่ตรงนี้ก็กลับมาอยู่ด้านล่าง นอกจากนี้ก็กลับซ้ายเป็นขวาจากนอนหัวอยู่ฝั่งซ้ายก็กลับไปอยู่ฝั่งขวา นะคะ อันนี้คือ ลักษณะของภาพที่เราจะเห็นจากกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็คือภาพกลับหัวและกลับ เป็นขวานะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะพอเข้าใจกันเนาะในเรื่องของการใช้กล้องจุลทรรศน์องค์ประกอบต่างๆนะคะ อยากให้ทบทวนเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ